นี่แหละแหวนที่โกงที่สุดในเกม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal M หรือ CabalMobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาแหวนเทพ buff เทพ และก็การปั๊มค่าหัวใจ Chloe หรือระบบ craft ให้มีแต้มสูงๆ ซึ่งก็จะอยู่ใน part นี้เลยนะครับ <laughs> แต่ดูก่อนนะครับว่าแหวนเทพขนาดไหน แหวน off ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ไม่ใช่แหวนแบบนี้นะครับ แหวนนี้จะมีระยะเวลา 7 วัน ซึ่งแหวนที่ผมจะพามาหาเนี่ยจะอยู่ได้แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ off เขาจะดีมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า crit rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 17%ด้วยกัน งั้นก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ในการที่เราจะหาแหวนหรือปั๊มแต้มการ craft เนี่ย ให้เรามาที่ map นี้ก่อนนะครับ Bloody Ice แล้วก็ให้เรากดมาที่ NPC เลือกในส่วนของ Event NPC U กดย้ายไปได้เลย หรือว่าเราจะดูที่แผนที่เอาก็ได้นะครับ เขาก็จะอยู่ทางด้านซ้าย หน้าตาของ NPC ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองคุยกับ NPC ก่อนเนาะ เมื่อคุยแล้วนะครับ ให้เลือกข้อที่ 2 Supporting ครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรก Open the Store คือเราจะมาแลกเจ้าพวกนี้นะฮะ ก็จะมีซอส1ซอส2ซอส3ซอส4แล้วก็ Magic 1 Magic 2 Magic 3 Magic 4พวกนี้จะเป็นกล่องสุ่มนะครับ เวลาเราเปิดกล่องสุ่มแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสลุ้นรับของมากมาย แล้วเราจะทำยังไงถึงจะได้กล่องสุ่มนี้ เราต้องมีของกิจกรรมในการแลกก่อนนะครับ ก็จะเป็น Sword Damage Amplifier ตามระดับเลเวล แต่ถ้าเป็นกล่อง Magic เนี่ยก็จะเป็น Magic Damage Amplifier แต่ที่ผมจะแลกนะฮะก็จะเป็นกล่องซอส เมื่อเราดูของที่เราต้องการแลกได้แล้ว ให้เรานะครับไปที่ map โพลักแล้วก็กดจิ้ม warp ไปได้เลย แล้วก็ให้เรามาหา NPC ที่ชื่อว่า Chloe หรือ Craft Merchant กดย้ายไปนะฮะ นี่เมื่อคุยแล้วนะครับ เราก็กดขอให้ช่วย craft ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีแต้มหัวใจตรงนี้นะ เราจะสามารถ craft ได้แค่ระดับแรกเท่านั้น ก็จะเป็นต่ำกว่า 999 กดจิ้มเข้ามา แล้วให้เรานะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอไอเทมที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก็จะมี Sword Damage กับ Magic Damage แล้วก็ตอนแรกนะครับ Sword Damage เนี่ยจะเป็นสีแดงก่อน เราต้องจิ้มเข้าไปเพื่อเปิดลงทะเบียน จะใช้เงินประมาณ 1 ล้านนะครับ หลังจากเปิดแล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้จิ้มเข้ามาเลยแล้วกัน ก็เราจะ craft อันนี้นั่นแหละ เขาจะมีวัตถุดิบที่จำเป็นนะครับ 2 อย่าง อย่างแรกนะครับก็จะเป็น Material Core Titanium สำหรับวัสดุชนิดแรกนะครับ เราจะได้รับจากการย่อยอุปกรณ์ไทเทเนียม ก็เป็นอุปกรณ์ทั่วไประดับ G6 เราหาได้จาก เอาเป็นจุดที่หาง่ายๆเลยนะ ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่เมนูเลือก dungeon แล้วให้เรามาที่ dungeon level 125 กดจิ้มเข้าไปนะครับ เราจะ warp ไปแค่หน้าดันเท่านั้น ให้เราเดินออกมาข้างนอกก่อน เราจะมาหา monster บริเวณนี้ หรือจะดูที่แผนที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เผื่อใครไม่อยาก warp ดันเลเวล 125 เนาะ <laughs> เดินมาเอานะฮะตรงนี้อาจจะเดินไกลหน่อยนิดนึงนะครับ กด auto ไปได้เลย ก็ให้เราทำการตีมอนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีไอเทม drop ซึ่งไอเทมพวกนี้ก็จะเป็นไอเทมเซตไทเทเนียมเก็บขึ้นมา แล้วก็ทำการแยกย่อย เดี๋ยวผมลองแยกให้ดู หลังจากที่เราทำลายเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโอกาสสุ่ม 1-10 เม็ด ให้เราฟาร์มติดไว้สัก 200-300 เม็ดหรือ 400-500 เม็ดแล้วแต่เรานะครับว่าเราว่างขนาดไหน แต่การฟาร์มพวกนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นจริงๆนี่แหละก็จะเป็นวัสดุชนิดแรก ส่วนวัสดุชิ้นที่2นะครับก็จะใช้เป็น Mix 2 เราจะหาได้จาก Chloe เหมือนกันนะ เราคุยกับ Chloe ก่อนแล้วก็เลือกเมนูที่ 3 เปิด craft shop กวด craft ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มีแยกเป็นเลเวลไป คืออุ๊ย <laughs> ไปกดเลเวล6มาเฉยเลย จิ้มเพลินไปนิดนึง ก็เราซื้อเลเวล1มาฮะ ติดไว้นะครับสัก2ขวด3ขวด เมื่อซื้อเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็กดเข้าที่ระบบ craft เหมือนเดิม แค่นี้นะครับวัสดุที่จำเป็นก็ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็ทำการ craft เลยละกันเนาะ กดคำร้องไปฮะ กดทำซ้ำด้วยก็ได้ เราจะเอาเจ้าหินพวกนี้ไปแลกของ วืบครับทีละ5ทีละ5นะครับ ทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าของเราจะหมด เนี่ยในการ craft นะครับก็จะได้รับหัวใจ ทีละ50 50 <laughs> มันอยู่ที่หินหรือจำนวนครั้งที่เรามีเนาะอันนี้เดี๋ยวผมกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับปึ๊บถ้าเรามีหิน Material Core ไทเทเนียมไม่พอนะครับเราก็จะซื้อจากตลาดกลางเอาก็ได้แต่ราคาเนี่ยค่อนข้างดุเดือดนะครับผมให้ไปฟาร์มเอาดีกว่าเพราะว่า127 เม็ดเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวิธีหาตังค์เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมเลือกต่ำสุดนะ <laughs> โอ้ยต่ำสุดยังแพงเลยอะ ซึ่งเดี๋ยวผมทำมาขายบ้างดีกว่านะครับก็พยายามจะออกคลิปนี้ให้ไวที่สุดแล้วกันนะเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้มีตังค์ใช้กันทุกคนถึงจะไม่เยอะมากก็ตามแต่ต่อมานะครับหลังจากที่เรามีของอีเวนต์ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้มาที่ NPC คนเดิมได้เลยคราวนี้เราจะมาแลกของนะครับกดเลือก Supporting ครับ Open นะครับแล้วก็ทำการซื้อให้หมด ซื้อได้17อันนะฮะก็ซื้อมาเลย17อันเมื่อซื้อมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกันเนาะมาลุ้นกันว่าผมจะได้อะไรบ้าง เนี่ยมันก็จะลุ้นแหวนแบบนี้ อันนี้ถือว่าดวงดีนะครับ ได้แหวนเลย แต่ก็ใช้ได้แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น เริ่มสตาร์ทเวลาตั้งแต่ที่เราเปิดได้รับแล้วนะครับกดสุ่มอีกนะ ได้แหวนมาอีกแล้ว วงที่ 2 นี่แหละแหวนที่โกงที่สุดในเกม กดรับมา กดเปิดอีกนะครับ อันนี้ได้ของเอาไว้ craft เนาะ เอาไว้เพิ่มค่าหัวใจได้ต่อนะครับ กดเปิดอีกนะครับ อันนี้ได้ขวดเงิน ซึ่งมีลุ้นเงินด้วยนะ 1 ล้านเลยฮะ กดเปิดอีกครับ อันนี้ได้ขวดเงินอีกแล้ว 1 ล้านกดรับมา อันนี้ล่ะได้แหวนครับผม เปิดอีกนะฮะ วัตถุดิบในการอัปเกรดอีกแล้ว ก็ดีเอาไว้เพิ่มค่าหัวใจนะครับ นี้ได้เลือด ไม่ต้องซื้อเลือดเลยนะ อันนี้ได้น้ำยาลดแต้ม กดเปิดอีกนะครับ อันนี้ได้อะไร อันนี้ได้ buff 15 นาที มันจะมี buff เทพด้วยนะครับ ซึ่งได้ไหมเนี่ย ยังไม่ได้เนาะ เปิดอีก ไม่ได้นะครับ ทางมัน เปิดอีก ไม่ได้ครับ <laughs> ยังไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมใส่แหวนให้ดูนะ ให้ดูค่า cri damage นะปัจจุบันก่อนนะครับ กับซอส skill amp ถอดเข้าไปฮะ ใส่สลับไปเลย เราก็ใส่ให้ครบตัวปุ๊บ ดู status หน้าปัจจุบันนะของผมนะฮะ cri damage เนี่ยไปอยู่ที่ 134 หมดแล้วก็มา craft ใหม่ ทำต่อไปเรื่อยๆปึ๊บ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  ตอนนี้หัวใจก็ถึงพันเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเมื่อพันแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนที่ craft มาเป็น craft 1,000 ถึง 1,999 แต่เราต้องเปิดก่อนนะ ก็กดลงทะเบียนเลยครับใช้เงิน 2M วัตถุดิบนะครับเรามีจากการเปิดกล่องรอบที่แล้วแล้วแต่วัตถุดิบที่2เนี่ยเราต้องซื้อเป็นระดับ 2 ซึ่งขวดมันก็จะแพงนิดนึงนะเปิด craft shop เลือกขวดที่2นะครับเลเวล2ปั๊บ ซื้อมาสัก2อันแล้วกันตังค์จะหมด <laughs> ครับเดี๋ยวค่อยไปแลกของฮะเนี่ยฮะอันนี้ก็คือของที่เรา craft มันเนาะ แล้วก็ขอให้ craft นะครับ ปึ๊บเอากดคำร้องทั้งหมดเลยทำซ้ำเนาะ เนี่ยทำอย่างนี้นะฮะปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกว่าเราจะถึงประมาณ 5,000 ถ้าใครมีงบหน่อยแนะนำให้ทำติดไว้เพราะว่ามันมีของหลายอย่างนะครับที่เราต้อง craft อย่างเช่นขวดบวกลบ 7,000 หรือจะเป็นขนนกเลเวล6นี่บวกพลังป้องกันบวกเลือดบวก Attack ทั้งหมดแล้วก็ skill amp ทั้งหมดบวก 2% เนี่ยเครื่องประดับก็จะอยู่ตรงนี้นี่แหละเราต้องปั๊มไปเลเวลสูงๆแต่ก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำนะครับอันนั้นก็คือในส่วนของวิธีการปั๊มค่าหัวใจเรากลับมาต่อที่ NPC Event ตัวนี้กันดีกว่ามาเปิดกล่องสุ่มเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมมีหินประมาณนี้ <laughs> ก็กดเรียงก่อนแล้วกันนะครับเราแลกกล่องแรกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยแลกกล่องที่2กล่องที่2มันก็จะเปิดวัตถุดิบเอาไว้ craft กล่องที่3ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม48กล่องซื้อได้ไหม อุ้ยซื้อได้ แต่ช่องเต็ม <laughs> โอเคกดนะฮะ รับไป ปึ๊บ รับไป ได้น้ำยานะครับรอบนี้เป็น crit damage บวก 10% เปิดต่อ อันนี้เอาไว้ลด INT เปิดต่อโอ้ของอัปเกรด ก็ดี ยิ่งมีเยอะยิ่งดี เปิดให้หมดนะครับมีแหวนอีกไหม อัน2นะครับไม่มีเลยฮะแหวนเหวิน ปือแหวนเทพน้ำยาเทพก็ไม่ออกเพื่อนๆจะได้ดูไหมน้ำยาเทพ อันนี้ได้เลือด โอ้ยเรียกได้ว่าออกยากพอสมควรนะครับน้ำยาเทพงั้นเดี๋ยวเราลองมาซื้อกล่องเลเวล2กันดูบ้างกล่องเลเวล2ผมสามารถซื้อได้17กล่องกดตั้งแต่หน้าแรก อันนี้เป็นวัตถุดิบอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกระดับหนึ่ง
ให้ทำอีกหนึ่งอย่างให้หาเบาะแส
กดมา โอ้โห เกลือจัดเลย ต้องบอกเลย อะไรจะขนาดนั้น มัน <laughs> ไม่มีของอย่างอื่นเลยดิ โอ้ย สุดๆ ของเกลือหลายอันต่อเนื่องมากๆ กองซองนี่เกือบวัตถุดิบล้วนนะครับ มีเลือดมาขวดหนึ่งที่เหลือเราก็ซื้อกล่องหนึ่งเลยแล้วกันนะส่วนตัวผมว่าผมน่าจะเกลือที่สุดแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็คือของที่ผมเปิดได้นะครับเรียกได้ว่าแหวนได้มาตั้งแต่แรกๆ หลังจากนั้นไม่ออกอีกเลย แล้วก็มีได้น้ำยาลดขั้นอีกนิดนึง นี่แหละก็จะเป็นวิธีการหาแหวนเทพลองไปทำดูแล้วกันนะครับ ถ้าใส่สีวงก็ได้คี damage โคตรเยอะ ใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดหนึ่ง ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ